ภารกิจของคุณวีระคือต้องฝ่าสแลนไปให้ได้สุดท้ายไปเจอกันที่ด่าน4ครับ
เราไม่ทำให้จบ เราจะเดือดร้อน ให้มันจบที่รุ่นเรา
หยุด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 
พี่หันหลังไว้เดี๋ยวพี่จะมาหยุดหยุด
ปลอดภัยทุกกรณี ต้องขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ อย่าเข้ามาบริเวณนี้
โล่ด่านนี้ไม่เหมือนกับ 2-3 ด่านที่ผ่านมา 2-3 ด่านที่ผ่านมาจะเป็นโล่ใสแต่โล่ด่านที่ว่านี้ไม่ใช่แล้วครับเป็นความหนักแน่นมากขึ้นด่านแรกผ่านไปด่าน2ด่าน3ทะลุทะลวงมีปั๊บโป้งปั๊บเป้าควักล้วงเข้าไปผ่านด่านมาได้สุดท้ายแล้วจะไปต่อด่าน4ข้างหน้านี้แต่คุณวีระโดนล็อก
ครับ
ตรงนี้แหละฮะโดนล็อกตรงนี้และโดนหิ้วมันรุนแรงไปไหมโดนใช้คำว่าหิ้วเชิญกันแล้วกันหิ้วเชิญออกจากพื้นที่ชมที่หน้าจออีกที
อย่าดันเข้ามาครับอย่าดันเข้ามาขออนุญาตนะครับอย่าดันเข้ามา
อย่าทำเลยอย่าทำเลยอย่าทำเลย
ได้โปรดหยุดเถอะครับ ขอแค่นี้นะครับ หลังจากนี้หลังจากแนวนี้นะครับ มันเป็นเขตประกาศอดกฎอัยการศึก
ให้มันจบที่รุ่นเรา ให้มันจบที่รุ่นเรา ลูกหลานเราจะเดือดร้อน ถ้าเราไม่ทำให้จบเราจะเดือดร้อน
ทางนะครับเปิดทางซ้ายขวาครับ ขออนุญาตครับ ขอได้ครับขออนุญาตครับ ลองหลังครับ
โดนหิ้วเชิญนะฮะใช้คำนี้ถ้าไม่ต้องงงหรอกเพราะผมก็ไม่มีคำจำกัดความจะบอกว่าโดนหิ้วมันก็รุนแรงเกินไปจะบอกว่าเชิญง่ายๆมันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นโดนหิ้วเชิญไปด่านแรกผ่านได้ด่าน2ก็ไม่ครณามือด่าน3ก็ผ่านได้ดื้อๆเลยเจอป้าเป้าล้วงเข้าให้ยังไม่พอจะต่อที่ด่าน4แต่ว่ารอบนี้ end game ฮะ end game ที่ด่าน4ที่มีโล่สีทึบแข็งแกร่งมากที่สุดตอนนี้เท่ากับว่าตอนที่จะผ่านด่าน4ผ่านไม่ได้กลายเป็นว่าคุณวีระโดนล็อกตรงจุดนี้แล้วก็หิ้วเชิญออกมาจากพื้นที่งานนี้ย้อนดูอีกที ด่านหนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ที่ผมชี้นิ้ว5นิ้วให้ท่านดูอ่ะด่านหนึ่งคือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองด่าน2 3 4คือเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนหรือคอฝอด่านแรกเหลืองๆเนี่ยพี่วีระคุณวีระผ่านมาได้ด่าน2ก็สบายด่าน3อย่างที่บอกไว้ป้าเป้าจัดให้แล้วก็นำร่องนำทางมาได้จนกระทั่งด่าน4พอท่านไปดูที่ด่าน4มองดีๆสีเขียวนั่นด่าน5แล้วครับ
อืม
โอ
อืม
พอด่าน 5ข้างหลังด่าน5ประมาณสัก15
้
9สแลน
ค่ะ
หลังสแลนคือบ้านที่ทางความเชื่อว่าเขมรยึดไปจะเอาทวงคืนให้ได้แต่รอบนี้คุณวีระเนี่ยโดนสกัดกั้นที่ด่าน4ครับด่าน4คือด่านของเจ้าหน้าที่คอฝอย้อนดูภาพซ้ายมือขอเต็มจอซ้ายมือเต็มจอนี่คือด่าน4นะและข้างหลังนี่คือด่าน5แล้วล่ะ
อืม
มันติดตรงนี้เหรอใช่ติดตรงนี้เลยถนนมันเป็นเส้นแค่นี้ด่าน4แล้วข้างหลังนี่คือด่าน5รั้วลวดหนามก็มาเขียวแป๊ดขนาดนี้ทหารแล้วนะด่าน5คือด่านของทหารแล้วถ้าหากผ่านด่านตรง5เป็นทหารข้างหลังอีกทีนิดๆเนี่ยสแลนแล้วครับแต่สุดท้ายแล้วโดนหิ้วเชิญออกนอกพื้นที่ไปด้วยดีไม่มีการปะทะใดๆนะครับหิ้วเชิญแล้วคุณวีระก็ยอมเดินตามไปในที่สุดครับ
อืม
ค่ะ ซึ่งการที่ต้องยอมเดินตามพี่ต้นรู้ไหมสาเหตุหลักๆเลยคือ
ฮะ
ทางฝั่งเขมรเนี่ยมีคนส่องสไนเปอร์
โอ
อันนี้คือเรื่องใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วคุณวีระแล้วก็ทหารด้วยนะคะทุกคนต้องพร้อมใจกันบอกว่าอยากให้กลับออกไปก่อนเพราะว่าตอนนี้กำลังตกอยู่ในความไม่ปลอดภัยแล้วตัวคุณวีระเองพอได้รับทราบข้อมูลนี้รู้สึกหวั่นใจเหมือนกันไม่อยากให้มวลชนตกอยู่ในอันตรายในท้ายที่สุดต้องยอมถอยค่ะ
้
ตอนนี้เดี๋ยว
เจรจากับผมที่สภ.โคกสูงรายละเอียด เขาขอให้ไปคุยที่โน่น นะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ย มันคุยอะไรกันไม่ได้ แล้วเขาก็อ้างว่าตอนนี้ ทหารเขมร พร้อมสไนเปอร์มันรออยู่ข้างหน้า เขาไม่ต้องการให้ผมไปเสี่ยงอันตราย นะเขาก็ขอตรงๆแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ย เอาแต่ใจแล้วพาพวกเราไปตาย ผมก็จะไปคุยกับเขา นะครับ
ที่โคกสูงใช่ไหมคะ
คนเขาหวังดีจริงๆนะคะ
ดีแล้วฮะ
ไม่อยากให้พาใครไปได้รับการเสี่ยงอันตรายเลยคุณวีระประธานเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันหลังจากที่เดินฝ่ารั้วลวดหนามเข้าไปได้ลึกๆแล้วเนี่ยสุดท้ายยอมเดินกลับออกมาแล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่อยากให้ไปคุยกันต่อที่สภ.โคกสูงอยู่ตรงนี้คุยอะไรกันไม่ได้เพราะว่ามีทหารกัมพูชากับสไนเปอร์เนี่ยรออยู่คุณวีระก็ไม่อยากให้ทุกคนไปเสี่ยงอันตรายค่ะ
อืม
แล้วการที่ตำรวจมาพูดตรงๆแบบนี้ก็เลยกลายเป็นว่าต้องรับฟังนะคุณผู้ชมคุณวีระบอกว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมเอาแต่ใจแล้วก็พาพวกเราไปตายอ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะไปคุยกับเขาแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นรถตู้ไปที่สภ.โคกสูงค่ะมีมวลชนตามไปด้วยแล้วก็คุยกับนักข่าวของเราก่อนขึ้นรถว่าเดี๋ยวจะไปคุยว่าเขาจะทำอะไรเราจะไปฟังเขาแล้วก็มีทหารขับรถตามรถตู้ไปที่สภ.โคกสูงฟังนาทีที่ก่อนจะขึ้นรถกันหน่อยค่ะ
อาจารย์ครับที่อาจารย์บอกว่าตอนถ้าจะจับเราก็จับกัมพูชาก่อนก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปคุยกับเขาว่าเขาเนี่ยได้ทำอะไรเดี๋ยวเราต้องไปฟังเขาเอาไป
ในฐานะคนไทยไหมอาจารย์
เอาขึ้นมาพี่หมู
โอเค
ผู้กับ ขออนุญาตครับโทษครับโทษนะครับโทษนะครับ
น้องโป้งค่ะผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีนะคะก็ได้ถามคุณวีระก่อนที่จะขึ้นรถตู้ไปก็ได้คำตอบค่อนข้างชัดเจนเลยคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวลองไปฟังเขาดูก่อนว่าเขาจะพูดว่าอะไรแล้วก็พามวลชนไปด้วยค่ะ
ครับก็หลังจากที่ขึ้นรถตู้ไปที่สภ.โคกสูงนะครับคุณผู้ชมอาจารย์วีระเนี่ยพูดคุยกับตำรวจสภ.โคกสูงนานชั่วโมงกว่าๆฮะหลังจากนั้นออกมาให้สัมภาษณ์ได้ข้อสรุปออกมาเรียบร้อยนะครับว่าจะมีการพามวลชนออกจากพื้นที่ภายใต้เงื่อนไขหนึ่งครับ
เขาจะอนุญาตให้ผมเนี่ยเป็นตัวแทนชาวบ้านเนี่ยเข้าไป นะครับร่วมตรวจสอบ ทุกครั้ง นะครับ ถ้าเขาพิจารณาแล้วเนี่ยนะครับสามารถที่จะให้ผมเข้าไปร่วมตรวจสอบได้เขาก็ยืนยันว่าเขามีกรอบเวลาชัดเจนว่า เริ่มตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนนะครับ 17 พฤศจิกาเนี่ยจะเป็นวันแรก ที่จะเริ่มเข้าไปปักเขตนะครับ เขตแดนตามที่ตกลงกับเขมรนี่คือสิ่งที่ผมต้องการ นะครับและถ้า ยอมกันอย่างนี้ได้ก็โอเค นะครับวันนี้ผมก็ไม่ไปวุ่นวายอะไรอีกผมก็จะพามวลชนกลับ
อาจารย์วีระสมความคิดก็กล่าวที่หน้าสภ.โคกสูงเลยนะครับว่าเตรียมจะพามวลชนกลับโดยเจ้าของพื้นที่ก็คือกองกำลังบูรพาจะให้อาจารย์วีระเนี่ยเป็นตัวแทนชาวบ้านไปร่วมตรวจสอบการผลักดันชาวเขมรออกจากพื้นที่ของไทยแต่ถ้าวันไหนอาจารย์วีระไม่ว่าง
ครับ
ก็จะให้ตัวแทนชาวบ้านที่เป็นคนบ้านหนองจานเลยคือพี่หมีนงรัตน์เป็นตัวแทนเข้าไปเพื่อให้รู้ให้เห็นทุกกระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ว่ามีการดำเนินการตามแผนที่บอกเอาไว้หรือเปล่าก็ภายใต้เงื่อนไขนี้นะครับในการพามวลชนออกไปก็จะมีกรอบเวลาชัดเจนก็คือภายใน2เดือนนะครับคุณผู้ชมจะเริ่มเข้าไปปักเขตแดนตามที่ตกลงกับกัมพูชาเริ่มตั้งแต่ 17 พฤศจิกายนนี้สิ่งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอาจารย์วีระบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทหารทำอะไรไม่เคยบอกประชาชนในพื้นที่ให้รู้เลยก็เลยไม่รู้ว่าตกลงทำอะไรอยู่ไอ้ที่บอกจะทวงแผ่นดินคืนเนี่ยไปถึงไหนแล้วอ่ะอันนี้มีกรอบเวลาชัดเจนแล้วก็จะเริ่มต้น 17 พฤศจิกายนชัดเจนนะครับผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามต่อว่าแล้วความตั้งใจในวันนี้ที่บอกจะพามวลชนมาทวงผืนแผ่นดินไทยคืนเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จไหมอาจารย์วีระบอกว่ายัง ยังไม่บรรลุวัตถุประสงค์ฮะเพราะว่าจริงๆตั้งใจจะเข้าไปจนถึงพื้นที่ไอ้64ไร่น่ะ
อ
คือ
บ้านเขาล้ำมานะ
า
หลังสแลนไปเลยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ฮะ
ตั้งใจจะบุกเข้าไปถึงตรงนั้นเลยแต่ว่าเข้าไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยภารกิจในการพามวลชนบุกไปที่บ้านหนองจานเมื่อวานนี้ก็ถือว่าไม่สำเร็จตามวัตถุประสงค์ครับ
และในที่สุดคุณวีระก็มีการประกาศยุติ การชุมนุมชั่วคราวแล้วมีการประกาศไว้คร่าวๆ17 พฤศจิกาเดี๋ยวจะมาใหม่ครับ
อืม
นะครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ไปไหนต่อไหมครับ
ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวก็แยกย้ายกันกลับ แล้วก็รอวันที่17พฤศจิกานะครับ
อืม โอเค
17พฤศจิกาผม7พฤศจิกาไม่ให้ผมเข้าก็ มีเรื่อง
อืม
นะ
มาอีก
มาอีก 17 พฤศจิกายนไอ้ทำไมแวบไปแวบมาแวบไปแวบมาคือหลังจากที่โดนหิ้วเชิญไปที่โรงพักโคกสูงแกก็กลับมาคุยกับพี่ๆน้องๆมวลชนคนที่มาปักหลักด้วยกันวันนี้นะครับพี่วีระก็เลยบอกว่ายุติการชุมนุมในวันนี้ก่อนก็แล้วกันแล้ว
ค่ะ
17 พฤศจิกาเดี๋ยวจะมาเจอกันใหม่เพราะอะไรถ้าหากทะลุทะลุ่มทะลวงเข้าไปด่าน 1 ด่าน 2 ด่าน 3 ด่าน 4 ด่าน 5 ที่เป็นพี่ทหารหากทะลวงเข้าไปแล้วเกิดอันตรายเพราะถ้าทะลุไปสไนเปอร์รอ
ครับ
หากสไนเปอร์รอและสาดใส่แล้วมีคนเจ็บแล้วมีคนตายนี่กลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับจะกลายเป็นเรื่องน้ำพึ่งหยดเดียวคุณวีระเลยบอกว่าไม่อยากสุ่มเสี่ยงแบบนั้นไปก็มีการประกาศยุติการชุมนุมหลังจากคนทยอยกันออกมาเนี่ยคอยเดินออกมาตามถนนเส้นเนี่ยที่ไปเชื่อมกับถนนสีเพนหลังจากทยอยออกมาไอ้รถเครื่องจักรใหญ่โดนดึงกุญแจตั้งแต่วันแรกแล้วพอมาถึงในพื้นที่เนี่ยตั้งแต่ด่านแรกไปต่อด่าน2ไม่ได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทหารท่านไม่อยากให้เอารถใหญ่เข้าไปดึงกุญแจออกมาเก็บไว้ตอนนี้ทหารก็เลยคืนกุญแจให้กับเจ้าของรถทั้งหลายทั้ง4ทั้ง5คันนี้ไม่ว่าจะเป็นรถแบ็คโฮไม่ว่าจะเป็นอีก4แทรกเตอร์แล้วเป็นไงกลับยังไงอะเขาคงมีรถมารับอะ
ค่ะ ไม่ได้ อ๋อ คงไม่ได้ขับอย่างงี้กลับแล้วค่ะเออ
ไม่ได้ขับเข้าเมืองอะแหละ ก็ต้องเอาออกไปนะครับไม่ได้มีการขุดไม่ได้มีการทะลุทะลวงแต่ประการใดมีแต่มวลชนแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้สร้างความรุนแรงในพื้นที่แต่ประการใดเมื่อวานนี้มันหลอนยิ่งกว่าฮาโลวีนเพราะหลายคนจินตนาการเกินไปว่ามันจะเกิดเหตุรุนแรงมากมายหลากหลายหรือเปล่าสุดท้ายแล้วอย่างดีนะครับที่คุณวีระเนี่ยฟังเจ้าหน้าที่แล้วก็มีการออกมาจากพื้นที่ยุติการชุมนุม
แต่ว่าการที่เข้าไปของมวลชนฝั่งไทยเนี่ยเชื่อไหมคะว่าทางฝั่งเขมรเขารู้นะเขารู้ความเป็นไปทุกอย่างเลยคุณผู้ชม